Moviefable การ์ตูนนิทาน
ณตลาดแห่งหนึ่ง สายฝนโปรยลงมาเบาๆ จากท้องฟ้าสีหม่น ถนนสายเล็กๆ ริมตลาดเงียบงัน ข้างฟุตบาทที่เปียกชื้น มีกล่องกระดาษเก่าๆ ว่างอยู่หนึ่งใบ ภายในนั้น ดวงตาคู่เล็กกลมโตสีฟ้าหม่นสั่นระริก ลูกแมวสีขาวลายเทา ตัวสั่นงกงก เสียงครางเบาๆ ด้วยความหนาวและความหิว ท้องน้อยๆ มันร้องด้วยความหิว แต่ไม่มีใครสนใจ ผู้คนเดินผ่านไปมา กางร่มให้บ้าง แต่ไม่มีใครเอาไปเลี้ยง บางคนเหลือบมอง แต่ก็เดินเลยไป สำหรับพวกเขา ดีเป็นเพียงกล่องเก่าใบหนึ่ง ไม่มีใครรู้เลยว่า ข้างในนั้น หัวใจดวงเล็กๆกำลังรอความรัก ฝนเริ่มตกแรงขึ้น เจ้าแมวน้อยขนเปียกชุ่มจนตัวสั่นเทา ลูกแมวมองไปรอบๆ โลกกว้างใบนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน เสียงแตรรถ เสียงผู้คน และสายฝนทำให้มันหดตัวเล็กลงกว่าเดิม ความกลัวแผ่ซ่านในหัวใจดวงน้อย มันอยากร้องเรียกใครสักคน แต่เสียงเล็กๆที่เปล่งออกมาถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน และแล้วเสียงฝีเท้าคู่หนึ่งก็ดังใกล้เข้ามา รองเท้าผ้าใบเปื้อนโคลน หยุดลงตรงหน้า ร่มคันเล็กบังฝนเอาไว้ให้ เด็กหญิงคนหนึ่งย่อตัวลงช้าๆ เธอมีผมยาวประบ่าเปียกปอน ใบหน้าเล็กๆ เต็มไปด้วยหยดน้ำฝน ดวงตากลมใสจับจ้องไปที่กล่องเก่าๆนั้น นี่ ใครเอาเธอมาทิ้งหรอ ทำไมใจร้ายจัง สายตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความสงสาร เธอค่อยๆ เอื้อมมือไปด้านหน้า ลูกแมวเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมสั่นไหวสบกับเธอ ในวินาทีนั้น โลกที่เต็มไปด้วยฝนและความหนาวเหมือนหยุดนิ่ง มือเล็กๆ ของเด็กหญิงน้อยหน่ากำลังจะเปลี่ยนชีวิตเจ้าแมวน้อยตลอดกาล
เมื่อถึงบ้านเช่าหลังเล็กๆของเธอ น้อยหน่าวิ่งตรงเข้าห้องนอน หาผ้าขนหนูผืนเก่าๆมาปูในตะกร้าใบหนึ่ง วางลูกแมวลงอย่างอ่อนโยน ฉันจะตั้งชื่อให้เธอว่า อะไรดีนะ ฉันคิดไม่ออกเลย งั้น เรียกเจ้าแมวน้อยไปก่อนนะ ฮ่า เธอยิ้มบางๆ พลางเอื้อมมือแตะหัวมันเบาๆ ตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่แทบจะไม่ห่างกันเลย น้อยหน่าทำที่นอนเล็กๆ ให้ด้วยมือของตัวเอง ใช้เศษผ้าที่แม่จะทิ้งว่าทำหมอนใบจิ๋ว เธอป้อนนมให้เจ้าแมวน้อยด้วยไซลิงเล็กๆ จนมือเลอะไปหมด แต่รอยยิ้มของเธอกลับเต็มไปด้วยความสุข ทุกคืน เจ้าแมวน้อยจะซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มข้างๆ เธอ เสียงหายใจแผ่วเบาทำให้ห้องเล็กๆ ดูอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด แต่ความสุขเล็กๆ นั้น เริ่มถูกเงาของปัญหาคลุมทับ เมื่อแม่ของน้อยหน่าเริ่มสังเกตเห็นขนแมวที่ปลิวไปทั่วบ้าน น้อยหน่า แม่บอกกี่ครั้งแล้ว แม่ไม่ชอบสัตว์ในบ้าน มันสกปรก เสียงดุดังขึ้น น้อยหน่าก้มหน้าเงียบ มือกำชายเสื้อแน่น เจ้าแมวน้อยเหมือนจะรับรู้ มันขดตัวในมุมห้อง ดวงตากลมใสเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บ้านเช่าหลังนี้เล็กเกินไป ค่าใช้จ่ายก็รัดตัว และแม่ของเธอไม่เคยชอบสัตว์เลี้ยงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แม่จะไม่พูดอะไร แต่ในใจน้อยหน่ารู้ดีว่า วันหนึ่ง เธออาจจะต้องเลือกระหว่างบ้านกับเจ้าแมวน้อย และความกลัวนั้น เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อยในหัวใจของเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนนี้
และไม่นาน ในเช้าวันหนึ่ง แม่ยืนหันหลังล้างจาน เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นเสียงเรียบ นา เราต้องเอาแมวไปปล่อยนะลูก บ้านเราหลังแค่นี้ พื้นที่เลี้ยงก็ไม่มี ไหนจะขี้จะเยี่ยว ชอบร้องเสียงดังด้วย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ น้อยหน่านิ่ง มือเย็นเฉียบ เธอเรียบกอดเจ้าแมวน้อย แน่นจนมันร้องครางเบาๆ หนูขอเลี้ยงไม่ได้หรอคะ หนูดูแลมันได้ หนูจะป้อนข้าวเอง หนูจะล้างที่นอนมันทุกวัน แม่อย่าเอามันไปเลยนะ เสียงเด็กหญิงสั่นพร่า น้ำตาคลอเต็มขอบตา แม่ถอนหายใจ หันมามองลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยนแต่เด็ดขาด น้อยหน่า แม่เข้าใจว่าน้อยหน่ารักมัน แต่บ้านเราบ้านเช่า เขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ แม่เหนื่อยนะลูก น้อยหน่าไม่ตอบ เธอแค่มองหน้าแม่ น้ำตาหยดลงบนขนสีขาวของเจ้าแมวน้อยที่ซุกอยู่ในอ้อมแขน คืนนั้น น้อยหน่านอนกับเจ้าแมวน้อย เธอพูดกับมันเสียงเบาเหมือนคนบอกความลับ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน ฉันจะหาทางเอง
วันต่อมา น้อยหน่าพาเจ้าแมวน้อยไปที่โกดังเก่าหลังตลาด ที่นั่นเต็มไปด้วยลังไม้ แต่มีมุมหนึ่งที่ปลอดภัยพอ เธอวางกล่องใบเก่าที่ปูผ้าขนหนูนุ่มๆ ไว้ให้แมวน้อยนอน อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะมาให้อาหารทุกวัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังเลิกเรียน น้อยหน่าจะแอบเอานมและเศษอาหารจากบ้านมาให้เจ้าแมวน้อยทุกวัน รอยยิ้มเล็กๆ กลับมาบนใบหน้าเธออีกครั้ง เธอคิดว่าตัวเองหาทางแก้ปัญหาได้แล้ว แต่โลกความจริง โหดร้ายกว่านั้น เย็นวันหนึ่ง น้อยหน่าวิ่งมาที่โกดังเหมือนเคย แต่กล่องว่างเปล่า เจ้าแมวน้อยหายไป เจ้าแมวน้อย อยู่ไหน เสียงเรียกสั่นเครือดังสะท้อนในความเงียบ น้อยหน่าตามหาทั่วโกดัง ลานตลาดหลังบ้าน ซอกมืดๆดังกว่างอาคาร เธอตะโกนชื่อมันซ้ำแล้วซ้ำอีก น้ำตาไหลพราก ขาเล็กๆวิ่งจนเจ็บ แต่ไร้ร่องรอยของเจ้าแมวน้อย เธอนั่งทรุดลงบนพื้น ใต้เงาโกดังเก่า สองมือกำชายเสื้อแน่น หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บปวด เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกคลุ้งไปทั่ว ความมืดค่อยๆกลืนกินแสงสุดท้ายของวัน เหลือเพียงเสียงสะอื้นของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังกลัวการสูญเสียเป็นครั้งแรกในชีวิต
ย้อนกลับไปก่อนวันที่เจ้าแมวน้อยจะหายไป ท้องมันร้องอีกแล้ว กลิ่นนมที่น้อยหน่าเคยเอามาให้ค่อยๆจางลง เจ้าแมวน้อยกระดิกหู นั่งนิ่งอยู่มุมเดิมที่โกดัง มองแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านช่องไม้เข้ามา มันเป็นแค่แมวน้อย มันหิวไม่รู้จะทำยังไง มันครางเบาๆอย่างอดทน แต่ทนไม่ไหว ก่อนจะค่อยๆยืดขา แล้วเดินออกจากโกดัง ลัดเลาะผ่านซอกเล็กๆ ข้างตลาดสด กลิ่นเนื้อย่างโชยมา ตามด้วยกลิ่นปลาทอด มันตามกลิ่นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้เลยว่าได้เดินออกจากบริเวณที่คุ้นเคยไกลเกินไป แล้วฝันร้ายก็เริ่มขึ้น เสียงขู่ต่ำดังขึ้นจากมุมหนึ่งของตรอก เจ้าแมวน้อยหันขวับ ตรงหน้าคือหมาจรตัวโตสองตัว ขนสกปรก หน้าตาดุดัน พวกมันจ้องมาด้วยแววตาโหดเหี้ยม แมวน้อยหดตัวทันที หางพองฟู กระโดดขึ้นลังไม้สุดแรง ก่อนจะพุ่งข้ามรั้วไม้พังๆหนีตายสุดชีวิต เสียงเห่าไล่หลังมาไม่ขาดสาย เศษไม้ตกกระจาย พื้นดินเต็มไปด้วยเศษขยะแหลมคม และหลังเท้ามันเลือดซิบ แต่มันรอด รอดเพื่อมาเจอกับความหิวอีกครั้ง เจ้าแมวน้อยเดินกระเพลกไปตามซอยแคบๆ กลิ่นเศษอาหารยังคงลอยมา แต่มันเรียนรู้แล้วว่า ทุกกลิ่นไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย มันเดินไปใต้รถเข็นผักที่ถูกทิ้งไว้ พลางเลียแผลอย่างเงียบๆ ก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ โห ตัวเล็กนิดเดียว เด็กผู้หญิงคนหนึ่งพูด เธอกำลังจะยื่นมือมาแตะหัวมัน แต่มือของเธอถูกคว้านออกไปทันที อย่าไปยุ่ง แมวจร เดี๋ยวเป็นโรค ผู้หญิงอีกคนตวาดเสียงแข็ง พร้อมลากลูกสาวเธอเดินห่างไป เจ้าแมวน้อยมองตาม เสียงฝีเท้าหายไปพร้อมความหวังเล็กๆ ที่เพิ่งจะก่อตัวขึ้น มันเดินต่อ บางวันโชคดีหน่อย แม่ค้าข้าวแกงโยนเศษไก่ให้หนึ่งชิ้น มันพุ่งไปอย่างเร็ว กัดคำเล็กๆ อย่างดีใจ แต่ยังไม่ทันเคี้ยว เสียงไม้ถูกกระแทกกับพื้นก็ดังขึ้น ไปไกลๆ ไอ้แมวโสโครก แมวน้อยสะดุ้ง วิ่งหนีสุดแรง คืนหนึ่งฝนตกหนัก แมวน้อยหาที่หลบใต้แผงขายผลไม้เก่าๆ น้ำซึมลงมาจนขนเปียก มันนอนขดตัว สั่นเทิ้มทั้งคืน มันคิดถึงน้อยหน่า คิดถึงมืออบอุ่นที่เคยลูบหัวมัน ผ้าขนหนูผืนนิ่มที่เคยซุกตัวอยู่ และเสียงกระซิบที่พูดกับมันว่า เจ้าแมวน้อย แต่วันนี้มันอยู่ลำพัง เช้าอีกวันหนึ่ง มันเผลอเดินกลับไปที่โกดังเดิม มันดีใจหวังเพียงว่าจะเจอน้อยหน่าอีกครั้ง แต่ที่นั่น ว่างเปล่า ไม่มีเสียงฝีเท้าเล็กๆ ไม่มีกลิ่นนม ไม่มีผ้าห่มผืนเดิม มีเพียงกลิ่นฝุ่นเก่า และเงาของตัวมันเองที่สะท้อนอยู่บนพื้นเปียก แมวน้อยยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งๆ เหมือนพยายามจะจดจำทุกอย่างให้นานที่สุด ก่อนที่โลกใบนี้จะพรากทุกอย่างไปจากมันอีกครั้ง มันหิว เจ็บ เหนื่อย และก็โดดเดี่ยว แต่ในหัวใจยังมีภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนนั้น ที่เคยกอดมันแน่น และพูดด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าแมวน้อย
ผ่านไป2 วัน แต่เจ้าแมวน้อยยังไม่พบทางกลับ ร่างกายมันผอมแห้ง ใต้ท้องมีแผลถลอกจากเศษกระจก ที่มันเคยเหยียบผ่านขณะหนีฝูงหมา มันไม่มีแรงแม้แต่จะร้องเมี้ยวอีกต่อไป
คืนนี้มันนอนใต้แผ่นสังกะสีข้างถังขยะ มันหิว เจ็บ และหนาว เสียงคนทะเลาะกันดังมาจากท้ายซอย เสียงขวดแตก เสียงรถมอเตอร์ไซค์ ความวุ่นวายของเมืองใหญ่ มันเริ่มชินกับการที่ใครบางคนเห็นแล้วเมินเฉย กับอีกหลายคนที่ไม่ลังเลจะขว้างไม้ใส่มัน แต่ในความมืดนั้น มันยังเฝ้ารอ เสียงหนึ่งที่มันคุ้นเคยที่สุด ในอีกมุมหนึ่งของเมือง น้อยหน่ายังคงเดินหาทุกวัน เธอยังไม่รู้ว่ามันกลับมาที่โกดังแล้ว หลังเลิกเรียน เธอจะไม่กลับบ้านทันที แต่จะแวะไปทุกซอกมุมที่คิดว่ามันอาจอยู่ ทั้งตลาด ซอยเก่า หน้าโกดังไปจนถึงริมคลอง เธอติดโปสเตอร์ไว้ตามเสาไฟ แม้ใครหลายคนจะหัวเราะเยาะ เด็กบางคนล้อเลียน หาแมวเหรอ แมวไม่ใช่หมานะ จะได้กลับมา แต่เธอไม่เคยสนใจ เธอยังเชื่อ ว่าเจ้าแมวน้อยยังมีชีวิตอยู่ เธอฝันถึงมันบ่อยครั้ง บางคืนเธอสะดุ้งตื่นกลางดึก ร้องไห้จนหลับไปบนผ้าห่มที่เคยห่มร่วมกับมัน แม่เริ่มมองเธอด้วยสายตาห่วงใย ลูกมันอาจจะไปสบายแล้วก็ได้นะ แต่เธอส่ายหน้าแน่น ไม่ มันยังอยู่ น้อยหน่ารู้สึกได้ แต่โลกของเราไม่ได้เต็มไปด้วยความโหดร้ายเสมอไป ผู้คนที่เห็นข่าวช่วยกันออกตามหา จนเช้าวันหนึ่ง อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ออกลาดตระเวนตามพื้นที่ พวกเขาเจอกล่องขยะข้างคลองแห่งหนึ่ง มีแมวตัวเล็กซุกอยู่ในนั้น ขนมันเปื้อนดิน ดวงตาหลับแน่น ไม่ขยับ หญิงอาสาคนหนึ่ง ค่อยๆ เอาผ้าเช็ดตัวห่มให้ ใจเย็นนะลูก ไม่เป็นไรแล้วนะ เจ้าแมวน้อยครางเบาๆ เสียงแผ่วราวกับจะหมดแรงหายใจ พวกเขาพามันกลับไปยังศูนย์พักสัตว์ใกล้ตลาด และโพสต์ภาพมันในกลุ่มช่วยสัตว์จร และได้โทรบอกทางแม่ของน้อยหน่า พอเธอรู้ แม่เธอรีบไปที่ศูนย์พักพิงโดยไม่รออะไร แม่เธอเข้าใจเธอแล้ว เธอไม่กลัวแล้วว่าจะโดนว่า ไม่กลัวว่าจะเลี้ยงไม่ได้ เธอแค่ต้องเจอมันอีกครั้ง ที่ศูนย์พักพิง เธอเห็นร่างเล็กๆ นอนบนผ้าห่มสะอาด ดวงตายังปิดอยู่ แต่หูขยับเบาๆ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า เจ้าแมวน้อย ฉันมาแล้ว แมวน้อยลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาข้างหนึ่งยังบวม แต่แววตานั้นไม่เปลี่ยน มันมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกระพริบตาช้าๆ ขาหน้าข้างหนึ่งยื่นออกมาอย่างแผ่วเบา ราวกับจะขอสัมผัสเธออีกครั้ง
น้อยหน่าทรุดตัวลงกอดมันแน่น น้ำตาไหลลงบนขนของมันไม่ขาดสาย ขอโทษนะ น้อยหน่าขอโทษ น้อยหน่าจะไม่ทิ้งเธออีกแล้ว เจ้าแมวน้อยไม่ได้ตอบ แต่มันซุกตัวแน่นขึ้นนิดหนึ่งในอ้อมกอดของเธอ และในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของเธอกลับมาสว่างอีกครั้ง
หลายวันต่อมา เช้าวันนี้ กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยคลุ้งคล้ายทุกเช้าวันธรรมดา แต่วันนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป เจ้าแมวน้อยนอนขดตัวอยู่บนผ้านุ่มกลางห้อง ดวงตาคู่กลมมองขึ้นไปยังเด็กหญิงที่กำลังจัดถ้วยข้าวอย่างตั้งใจ มันยังไม่แข็งแรงดีนัก แต่ก็พยายามกระดิกหางเบาๆ ทุกครั้งที่น้อยหน่ายิ้มให้ แม่ยืนพิงประตูมองลูกสาวที่เปลี่ยนไปจากเด็กดื้อเมื่อหลายวันก่อน วันนี้เธอเห็นลูกเป็นเด็กที่โตขึ้นด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วเดินเข้ามานั่งข้างลูก น้อยหน่า แม่ขอโทษนะ ที่แม่เคยบอกให้เอามันไปปล่อย ทั้งที่มันไม่เคยทำอะไรให้เดือดร้อนเลย น้อยหน่าหยุดนิ่ง หันมามองแม่ น้ำตาคลอหน่อยๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะดีใจ น้อยหน่าเข้าใจแล้วแม่ น้อยหน่ารู้ว่าแม่เหนื่อย น้อยหน่าก็แค่อยากให้เจ้าแมวน้อยมีบ้าน แม่ยิ้ม ยื่นมือไปลูบหัวลูกเบาๆ แล้วพูดเสียงอ่อนโยน บางทีแม่ก็กลัวไปก่อนจะมีอะไรเกิด กลัวว่ามันจะลำบาก กลัวว่าเราจะรับไม่ไหว แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าบางอย่างถ้าเรารักและช่วยกัน มันก็ไม่ยากเกินไปเลย ตั้งแต่นั้นมาเจ้าแมวน้อยกลายเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของบ้าน แม่หาผ้าห่มเก่ามาปูที่นอนให้มัน น้อยหน่าทำป้ายชื่อจากกระดาษแข็ง แปะไว้หน้าเบาะว่า บ้านของเจ้าแมวน้อย มันชอบนอนตักของน้อยหน่าเวลาทำการบ้าน หรือกระโดดขึ้นไปนั่งริมหน้าต่างตอนเย็นๆ คอยมองดูแม่รดน้ำต้นไม้ ทุกเช้าเด็กหญิงจะบอกกับมันเหมือนเดิมว่า อยู่บ้านดีๆนะ เดี๋ยวน้อยหน่ากลับมา และมันก็จะมานั่งรออยู่ตรงเดิมทุกเย็นไม่เคยเปลี่ยน แม่ยิ้มภูมิใจ หันไปมองลูกสาวที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆแมวน้อย มันเคยเป็นแมวที่ไม่มีใครเอา แต่ตอนนี้มันเป็นครอบครัวของเราแล้วค่ะ บางครั้งสิ่งที่ไม่มีใครเอา อาจไม่ได้ไร้ค่า แต่แค่ยังไม่เจอคนที่มองเห็นคุณค่าของมันจริงๆ และบางครั้งความรักก็เริ่มต้นจากการเปิดใจ รับฟังและเข้าใจกันและกันในครอบครัว น้อยหน่า แม่ และเจ้าแมวน้อย จะมีกันและกันตลอดไป